มีความคิดที่อยากจะติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์แต่รุ่นไหนหรือยี่ห้อไหนล่ะที่มันดีๆ ที่มันใช้งานดีๆ และราคาคุ้มๆ ถ้าถามผมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ายี่ห้อ MODI เลยครับผมเรื่องไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยยกให้เขาเลยครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสว่างค้างนะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะแสงตัวนี้จะเป็นสีขาวเหมาะเลยนะครับกับพื้นที่ที่มืดๆไม่มีแสงสว่าง หรือสำหรับคนที่อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายไฟโซลาร์เซลล์นับว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากนะครับส่วนการติดตั้งนะครับก็ง่ายๆเลยนะไม่ได้ยากนะครับเขาก็จะมีคู่มือบอกอยู่นะซื้อไฟโซลาร์เซลล์ทั้งทีเอาดีๆเถอะครับสำหรับคนที่สนใจกดสั่งซื้อตรงตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับการจัดส่งก็ถือว่าไวนะครับรอประมาณวันถึงสองวันเนี่ยแหละที่ได้ของส่วนภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีขาตั้งหรือว่าขายึดนี่แหละสำหรับตัวนี้การประกอบไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าประกอบไม่ได้จริงๆก็ดูในคู่มือได้นะนี่นะฮะอุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับและตัวเนี้ยผมชอบมากจริงๆก็คือมันจะเป็นตัวสว่างค้างอะทุกคนแสงมันจะไม่ drop ลงครับมันจะไม่เหมือนรุ่นเซ็นเซอร์นะครับที่ต้องรอให้คนเดินผ่านก่อนถึงจะมีแสงถ้าสนใจไฟโซลาร์เซลล์ก็อยู่ในตะกร้าหรือสามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับผมหาพิกัดมาให้แล้ว